ว่าอันนั้นแม่ว่าค่ะสวัสัดีค่ะ
สวัสดีคร บสวัสดีครับได้ยินข่าวว่ารับสายไม่ไหวป่ะแม่
จ้า
โทรศัพท์เป็นอะไรครับแม่
โทรศัพท์แม่มันพังมันโทรติดอยู่แต่ว่ามันหลุดบ่ไป
โอ
มันหลุด้บ่ไปแจ้ง FC ให้ได้เด้อ
ครับผมเอา FC อย่าเพิ่งโทรหาแม่เนาะเพราะว่า บางทีมันก็รับได้บางทีมันก็รับไม่ได้นี่แหละครับ
ให้เบิ่ง ทางช่องเอาเนาะ
แม่นเบิ่งติดตามทั้งสองโลดเพราะว่าทั้งสองเอาไป
ค่ะคือเอาเลขสำเร็จโลดเนาะแม่เนาะบ่ต้องเรียนสูตรเนาะ
จ้า บ่ต้องเรียนสูตรเพราะว่าตอนนี้
สอนบ่ไหว
รับไม่ไหว
โทรศัพท์แม่พังอยู่
ค่ะ อืม
รับไม่ไหว
หลานนอนแล้วแม่นบ่มื้อนี้เทิง
โอ้คุณแม่
พอแต่นอนยากเลี้ยงหลานคันหลานนอนเป็นไข้คันไปงมเฮ็ดเวียก
ยากเลี้ยงหลานเนาะแม่เนาะ
ใช่ครับ
บ้านนี้เขาสิมารับโทรศัพท์อยู่จั่งซี้กันนั่นแต่ว่าก็รับอยู่
อืม
แต่ว่าโทรมาผู้ใดโทรมาแม่ก็รับอยู่แต่ว่าตอนนี้โทรศัพท์มันพัง
อืม โอ้ครับผม
โทรบ่หลาย
หน้าจอมันหลุดบ่ไปมันติดอยู่แต่ว่าเวลาคนโทรมามันหลุดมันรับบ่ได้
ครับ อืมครับหลังจากที่เราได้เลขวิ่ง
เอาแม่บัดนี้
ห้าปี ห้าปียังไม่หลุดเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ครับเป็นเลขติดเนาะคุณแม่ ครับบางทีก็จับคู่เข้า
จ้า
ใช่ไหมครับมันมาด้วยกันใช่ไหม
เข้าก็เข้าแม่นมาด้วยกัน ปีนี้มันเหลืออีก2งวดเนาะ
ครับ
แม่คิดว่าอย่ามันมาหมดทุกงวดอยู่
โอ้
อันนี้สูตร5 ปี บ่หลุดนี่อันนี้มันจับคู่
นี่สิจับคู่
ครับ
จับคู่มันเข้าอยู่
อ่ะ
อันเนี้ย
วันนี้จะเป็นสูตรจับคู่สูตรห้าปีใช่ไหมครับแม่
จ้า
ค่ะ FC ติดตาม
อืม
อันนี้
หลายเนาะค่ะ
เอาหลักร้อยนะมัน
จ้ะเอาเลยค่ะแม่
สูตรห้าปีนะครับผม
แม่ว่าอยู่คันมาแม่สิได้แจ้งนะแจ้ง FC ว่า โทรศัพท์แม่มันหลุดบ่ได้ โทรศัพท์พังอย่างเนี้ย
อันนี้คือสูตรไหนครับแม่
สูตร5 ปีบ่สูตรประกบคู่สูตรที่มันเข้าอัน61
อื
โอ
ม
สูตร้ที่มันเข้า61มือนั้นเฮาเอาไปแล้ว
อืม มีตัวใดแน่ประกบคู่มื้อนี้ มีตัวเลขหลักมันทำไม เลขที่เราจะจับ
เลขที่จับนี่มี9มี0มี1มี5มี6คือสูตรนี่มันเข้าตลอดคือกับมันจับเข้าจับคู่มาแล้ว
ครับ
งวดบางหันงวดที่5งวดนี้งวดที่6บางนึงหันมันเข้า61
อ๋อแล้วก็ไอ้สูตรที่ห้าปีที่เราจับเลขวิ่งมามันมีตัวไหนบ้างครับแม่
มี4มี5มี9มี 0
อ๋อจะมาจับใส่ตัวนี้ใช่ไหมครับ
บ่อันนี้สูตรนี้มันต่างหากของมัน
อ๋อคนละสูตรกันเหรอครับผม
จ้าอันนี้ไม่คนละสูตร
เอาแล้วที่สูตรห้าปีห้าปีที่แม่ ว่านี่ได้จับคู่ไว้หรือยังครับ
แม่ไม่ได้จับคู่ได้มันมาของมันเองคือแม่ให้เป็นอันนั้น
อ๋อหรือว่าเป็นเฉพาะเลขติดอย่างเดียวอันนั้น
เป็นเลขติดแต่ว่าบางหันมันมามันจับมันก็จับบ่ยากเลยนะเพราะว่ามันอันนั้นมันมี4ตัวหนึ่งถ้าจับเลข 3ตัวก็จับบ่ยาก
อ๋อจับ ภายในสี่ตัวนั้น
แม่นจับในภายใน4ตัวที่มันมี4
ครับ
มี 5มี9
ครับ
<coughs> มี 0
ครับ อ๋อ
งวดที่มันบางหนึ่งค่ะมันบางหันมัน9843นะ
ครับผม
9843
ทีนี้แม่ก็เลยเอาอีกสูตรหนึ่งมาตัดอ๋อเข้าใจแล้วครับ
แม่นสูตรที่มันออก 61หั่นน่ะ
ครับผมเอาคุณแม่ตัดเลยครับผมเข้าใจแล้วครับ
90 91 95แต่ว่าแม่มักเก่า แต่ว่าหากับเก่านี่มาตัวหนึ่งแน่นอนล่ะ คิดว่าบ่มานำกัน
โอ้ แม่เอาสูตรอันนี้ด้วยนะครับแม่ที่มาสี่ตัว
มันเป็นสูตรบนหรือสูตรล่างแม่เนี่ย
บนจะบน
สูตรบน
แต่ว่าบางหนึ่งหันมันลงล่างอันนี้ลักลอยด้วยเนี่ย
ครับ
นี่ลักลอยเนี่ย
หลักร้อยมีตัวใดแน่ค่ะงวดนี้
มี5มี6มี0มี1มี2เพราะว่าแม่ยังบ่ทันได้ เฮ็ดเลขส้น
อันสูตรนี้คือ เข้ามากี่งวดแล้วแม่สูตรนี้ครับ
หลายปีคือกัน
โอ้
หลายปีคือกัน
ครับ
อันนี้สูตรนี่บางหันมันออก61สูตรเนี่ย
ครับ
มันเข้า61ตรงๆเลย อันนี้ล่ะสูตรนี่
แต่ แล้วอีกสูตรหนึ่งที่มันเข้าสี่ตัวแม่ขัดออกมาด้วยไหม
สูตรอันที่มันเข้า4ตัวมันนี่สูตรนี่เพราะว่าบางหันมันมี9เนาะมี9มี8 โอ้บ่8เลย
ครับ ครับ
มี8มี3มี4เนี่ย อันนี้คือสูตรนี่
ครับแม่คัดออกมาด้วยก็ได้ครับผม
อันเนี้ย คัดเป็นตัว
คัดเป็นตัวครับ
โอ้คัดเป็นตัวรอบนั่นบ่
เผื่อ ใช่เผื่อเขาชอบสามตัวเผื่อออกสามตัวเหมือนงวดเมื่อกี้ครับ
บ่แน่เลยเนาะ
ใช่ครับแม่
เป็น459
ครับผม
แล้วก็590ค่อยไปตัดเลนเนาะไปเพิ่นไปตัดเลนมันก็มี2คู่เท่านั้น
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะบอกมา ฝันดีบ่ล่ะแม่เอาปล่อยเลขงวดนี้
ว่าในฝัน
อันนี้สูตร61
อั
สูตรบนล่างก็ได้เนาะแต่ว่ามันสิหนักบน
นนี้ แม่นมันออกบนแล้วแต่มันออกบนมันสิเป็นเลขสูตรบนแต่ว่างวดบางหนึ่งค่ะมันลงล่าง
อ๋อสูตรบน แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะมาล่างได้ใช่ไหมครับแม่
เพราะแต่มีนี่ล่ะ
ครับกลับด้วยไหมครับคุณแม่ครับกลับด้วยไหม
ส่วนใหญ่สิเป็นตัวกลับนั่นล่ะ
สูตร เป็นตัวกลับ
แต่ว่าทั้งหมดมันสิเป็นกลับแล้วมันสิเป็น20ตัวแต่ว่าบางหนึ่งหันลงล่างมันเข้าตรงๆเนี่ย
ครับ โอ
สูตรเนี่ย
้ คือวันนี้มีทั้งสองสูตรเลยเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
มีทั้ง
แต่ว่าเป็นสูตรบนหมด
ครับผมสูตรบนหมด
สูตร
นะครับ
บนทั้งหมดอันนี้หลักร้อยนี่
ครับ
เขียนหลดไม่เขียนบ่เป็น เขียนหลักร้อย
อืม
อ๋อจ้ะหลักร้อยอยู่หม้องใดแม่
เนี่ยหลักร้อย
อ๋อ
บางหันมันมีมันเข่าแปดมันเข่าอยู่แต่ว่าเข้าโจกมันบ่ค่อยถือก
ครับผม
จากมันสิมาตัวใด แต่ว่าเมดตัวนี่มันก็บ่หลายดอกเนาะเฮาก็มักตัวใดเฮาก็เอาตัวนั้น
อยู่ที่เราชอบเนาะแม่เนาะ
จ้า ที่เฮาสอบ
แล้วแต่เรามัก
ครับวันนี้มี ทั้งสองสูตรรวมกันเลยนะครับ
จ้าแต่ว่าอันนี้เป็นคือสูตรมันออกอันวังหันละออก
ครับ
8 4 3 วังหันละ
สามตัว โอ้โหจะ
ที่มันออก3ตัววังหันละ
เป็นชุดสามตัวนะครับเนาะ
แม่น
ครับให้ FC ได้ดูตัวเลขนะครับผมให้แม่ยกให้ดูหน่อยครับแม่อธิบายให้ FC ดูหน่อยครับผมว่าสูตรไหนเป็นสูตรไหนครับคุณแม่ครับ
สูตรใดเป็นสูตรใดแต่อันที่มันเป็นที่แม่เรียกไว้นั่นคือ มันออก61วังหันนะ
ครับ
มันออกมันลงล่างแต่มันก็เป็นสูตรบน
อืม
มันขึ้นมันออกใส่กันมาหางวดในงวดที่6 แต่ว่างวดที่หามันเป็นลงล่างมันเข้าตรงๆเลยล่างแต่ว่ามันเป็นสูตรบน
ครับ ก็คือว่าฝั่งซ้ายมือนี่จะเป็นอีกสูตรหนึ่ง
แมน
ส่วนเลขสามตัวนี่จะเป็นไอ้สูตรที่ว่าเข้าสี่ตัวนั้นใช่ไหมครับสูตร 5 ปี
แมน แมนแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันบ่มา นำกัน
ครับ
มันก็สิมาตัวหนึ่งมันต้องติดซุมนี้ติดสี่ตัวเนี่ย
ครับผม
ติดสี่ตัวนี้แน่นอน
ก็งวดนี้มาคือ4590
แมน
ใช่ไหมครับ
แมน
มันมีสองสูตรเนาะสองสูตรประกบใส่กัน
เมื่อนี้มา
FC อย่าเพิ่งงงนะครับผม
จ้า
นะ ก็คือว่าสูตรสองตัวนี่คือ งวดที่แล้วเข้า61
แม่นงวดที่แล้วเขา61
ครับ ส่วนขวามือชุดสามตัวนี่งวดที่แล้วเข้าสี่ตัว
แม่น
ครับเอา FC แคปหน้าจอไว้นะครับ
เฮาจะไป จับเอาจังไดก็ไปจับ
เป็นแนวทางนะครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแนวทางของแม่เพชรนะครับ FC ก็ขอมาเยอะนะครับเนาะอย่าเพิ่งโทรหาแม่นะครับโทรศัพท์เสีย
โทรศัพท์โทรติดแต่ว่ามัน หน้าจอมันแตกมันรับบ่ได้มันหลุดบ่ได้
ครับผม ก็เป็นแนวทาง
เดี๋ยวรอแป๊บซื้อโทรศัพท์ใหม่กัน
ครับเดี๋ยวให้แม่ซื้อโทรศัพท์ก่อนเนาะ
<laughs> ซื้อโทรศัพท์ใหม่กัน
แม่เด้ FC มีโชคสิซื้อให้ก็บ่จัก
ครับรอก่อนก็ได้ครับแม่ครับ เผื่อ FC มีโชคนะ FC จะซื้อให้แม่เนาะ
ใช่
เขาเจ้ามาอันเขาเจ้าโทรมาอยู่ว่า โอ้หมายเลขโทรแม่ก็เข้าตรงเต็มๆตัวนี้ว่าซั่นเด้อัน
ไผล่ะ
อืม
16 เด้
เอาฮอด โอ้ยเนาะไผสิจักเนาะ
บางหนึ่งหัน
ครับ เบอร์โทรก็เข้าเต็มๆเลยเนาะแม่เนาะ
หมายเลขโทร
เบอร์โทรก็เข้าเต็มๆตัวนี้ซั่นเพราะว่า
นายท้ายมัน 16บ่
แม่น 416
อืมเต็มๆ
416
อัน แม่ได้หลายเป็นได้ซั่นเด้เขาโทรมาถามแม่ได้หลายเป็นได้เบอร์โทรแม่ครับเบอร์โทรแม่ก็เข้าเต็มๆตัวนี้
ครับก็เป็น เลขสูตรนะครับสูตร5 ปีนี่คือ5 ปีเข้าคือ บางทีก็เป็นเข้ามาตัวเดียวนะคุณแม่เนาะ
แม่นบางทีก็เข้ามาตัวเดียว
บางทีก็จับก็มาเป็นคู่ใช่ไหมครับ
แม่นทั้งเที่ยก็เข้าสามตัวจังซี่ล่ะแต่ว่ามันบ่ดุแต่ว่ามันบ่เข้านำกันน่ะดุแต่ส่วนใหญ่ตัวหนึงนี่มาแน่นอน
ครับ หรือว่าใครไปกลับไปทำดูย้อนหลังก็ได้เนาะคุณแม่เนาะ
ได้
ครับแต่ว่าผมยังไม่เคยทำย้อนหลังดูสักที
ไปเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งโลด เฮ็ดก็
แต่ว่า
เข้า
แม่เราก็อยากให้เบิ่งเอาเลขโลดเพราะว่าสอนทุกคนก็บ่ไหวเนาะ
ครับ รับไม่ไหว
แม่น
บ่ว่างบัดนี้
ครับ
อันมันยากว่าเพิ่นว่าเพราะ
จ้ะ
อืม
ว่าติดตามคลิปก็ได้เบิ่งเบิ่งในช่องก็ได้เบิ่งแต่ว่าเขาบอกว่าเบิ่งบ่ทันเบิ่งบ่ทันแล้วสิเฮ็ดจังไดไอ้พระเจ้าว่าน่ะบอกว่า
ให้เบิ่งในช่องเอา เบิ่งบ่ทันก็
กดเลยกดเข้าไปมันสิขึ้นหมด
เอาตัวเลขไปเลยค่ะบ่ต้องเฮ็ด
บ่แม่นว่าเบิ่งบ่ทันสูได้เบิ่งคลิปบ่ทัน
เบิ่งเลขบ่
เบิ่งคลิปบ่ทันก็เลย้บอกว่าให้ไปกดที่เบิ่งแล้วเฮากดเฮาเบิ่งย้อนหลังเท่าใดก็ได้หั้นดอก
โอ รีอยากเบิ่งใหม่ก็ได้ เบิ่งจักสองสามรอบก็ได้
ครับ
เฮาเบิ่งไปโลดซั่นดอกไปกดเบิ่งเฮาเบิ่งโลด
ไปดูย้อนหลังก็ได้เนาะคุณแม่เนาะ
อันแต่เก่ามันก็มีอยู่อันนั้น
นี่เห็นอยู่เด้ล่ะเนาะแต่เก่าเนาะ
เนาะ เห็นแต่แม่เปิดเบิ่ง
คันเราบ่เลื่อนคลิปหนามันก็ ทัน ถ้าเลื่อนคลิปมันก็บ่ทันต้องคอยใจเย็นๆฟังไป
ครับ ก็
ตั้งแต่แม่ยังกดเบิ่งอันซุ่มเก่าแม่ก็ยังเห็น
แม่ยังเห็นว่า
ใช่ครับผม
แม่บอกอยู่ว่าให้กดเบิ่งเอาไปเบิ่งทั้งซองเลยเพราะว่าแม่บ่มีเวลา
ครับ
จ้าหลานนอนซื่อๆเด้มื้อนี้เพิ่นอยากเลี้ยงหลาน
คันบ่ซั่นเห็นบ่ซั่นแล่นหน้าแล่นหลัง
<laughs> มื้อนั้นเปิดประตูแล่นนำก็บ่ทันเนาะ
เออแฮงอันรถอันนั้นค่ะมันเปิดแล้วมันแล่นจันรถ
เออ
เนียนครับ
บ้านแม่ติดไอ้ถนน
มันอีหลี เบิ่งนำมันซ่องก็บ่เป็นหยังเบิ่งนำซ่อง
เดี๋ยว
จ้าคืออยู่ในนี้แม่นบ่ที่จับคู่แล้วก็นี่ชุดสามตัวนะคะ
ก็ได้คือเก่าดอก จ้ะ ชุดสามตัว
อืมวันนี้ได้ทั้งชุดสามตัวชุดสองตัวเนาะคุณแม่เนาะ
คุณแม่ทำให้ดูนะคะ
จ้ะ
คือเป็นชุดสองสูตรใช่ไหมครับผม
แม่นอันสูตรนี่คือซุมนี้เนี่ยอันนี้คือซุมนี้จังซี่นะ
ครับ ครับ
อ๋อสูตรสองตัวแล้วก็สูตรสามตัว
สองตัวประกบใส่กันนะครับ
ค่ะจับ
แม่น
ก็จะมา
สามตัว
ได้แบบนี้
แม่เบิ่งอันคอมเมนต์อันนั้นนะ
ครับ
ว่าโอ้ยคัน